สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไป ชิมข้าวเปียกร้านน้องชายนะครับ น้องน้องเอ็กเปิดร้านข้าวเปียก คูณสองใหม่อยู่ที่ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ร้านก็จะอยู่ ตรงร้านเครื่องเสียงบิ๊กซาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า น้องเขาจะทำอร่อยไหม เดี๋ยวเราไปชิมกันครับ เดี๋ยวผมมา พาไปรีวิว
ไปกันเลย ข้าวเปียกนะครับ
แม่ค้าข้าวเปียกนะครับ อ่า เอา ข้าวมันไก่พิเศษ แล้วก็ ข้าวเปียกของพี่นะ
Wow.
พิเศษเครื่อง โอเค
ธรรมดาหนึ่งไข่สามถ้วย เฮ้ย ไม่ใช่
เอาใหญ่ๆอยู่นู่น
Wow.
เดี๋ยวเรามาดูพ่อค้ากันครับ พ่อค้าเปิดร้านได้กี่วันแล้วครับ
วันนี้วันที่สามแล้วครับ
เป็นยังไงครับ ลูกค้า
ก็ มาเรื่อยๆครับ
ครับ
ต้องรอดูสักระยะ
กำลังเปิดใหม่เนาะลูกค้ากำลังรู้นะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ ผมฝากอันนี้ด้วยครับ ฝากอะไรนะข้าวเปียกด้วย
ข้าวเปียกเส้น เอ็กซ์ ทู ครับ
เล้งครับเล้ง
Wow.
ของคุณเบาเอาเหมือนกัน
แม่ค้าร้านเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ จะอยู่เฉพาะแบบว่าเมาค้างค้างค้าง
เมาค้าง <laughs> จะหยุดเฉพาะลูกค้า เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ค้าเมาค้างนะครับ
อะ
What?
เครื่องแน่นๆครับ
เติมเติมไม่ถึง
เครื่องแน่นๆ อันนี้ของ ของผมนะครับ
Wow.
เรามาชิมกันก่อน อืม กลมกล่อมครับ เรามาปรุงกัน กินข้าวเปียกนี้ผมจะไม่ใส่น้ำปลานะครับ ผมจะใส่ซอส จะเป็นสูตรลับ สูตรเด็ด ก็ พริกนะครับ
สูตรลับอะไรครับ อ๋อ มันไม่สุกครับ
<laughs> นะครับ พริก
ใส่อะไรบ้างวะน้ำส้ม
Wow.
มึงใส่พริกหลายเฮ้ยเผ็ดอย่างนี้
อืม เผ็ดเลย
เฮ้เผ็ดอย่างนี้
อืม โอ้ กินเนี่ยบ่แล้วมันดีกว่า
มึงเผ็ดจังอะไรนี่เลย
สุดยอด <coughs> พริกครับ ท่านผู้ชม ชิมก่อน โอเค ผ่าน เดี๋ยวต่อไข่ก่อน นี่ ไข่ออนเซนครับ ชิมดูครับ
อันนี้เร็ว ฟิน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 มาดึงเล็กให้หน่อยเนี่ย มาดึงเล็กให้แม่หน่อย
นี่
บอกยายอะไรนะฟิน
เส้นดีครับ
นี่นี่โค้กกินอยู่นี่ลูก
เลย น้องปีน
<coughs> น้องเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเปียกเปียก
ซื้อสูตรมาจาก
นี่นี่โค้กโค้ก
ร้านเจ้าดัง ในจังหวัดเลยครับ
ไม่เอามือมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังมึงพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยว
เอามือเอามือ เอามือไหนไหนเอามือบอกพ่อก่อนยกมือยกมือยังไง
อืม ดู
ยกมือยังไง
เครื่องเน้นๆเลยครับ
หมายที่มาเองแล้ว
ฟินฟินมานี่นี่
อืม
เมื่อกี้บอกหกจู
รู้หมด
ให้ใครตัวนี้ให้ใครให้ยายแล้วตัวนี้ให้ใคร อันนี้ถูกกี่เปอร์เซ็นต์
ของข้า
อืม
ไป ไปจองถุง
แต่ให้ครบทุกคนสิ
อร่อยอร่อย
อามันไหนล่ะ วาง
เขาบอก
เข้าบอมไหน เข้าบอมไหน
พอแล้วพอแล้ว
อามันไหน
นี่วะ
มันไกลมาปะนะ
เอาไม่เลือกเลยเลือกเลยสิเลือกเลยสิ
ต้องเอาเอา
ไม่มาพิเศษเหรอ
ก่อน
เลือกได้เลย
เปียกเบิด
ทำเป็นว่าเป็น
อืม
เอาใครหู
หลานดึงมาให้
พอแล้วครบคนแล้ว
จะได้ใบเดียว
เออหลานดึงมาให้
ผมเคยได้ส่งไป
ของฟินด้วย ฟินเอาตัวไหนล่ะ
แบงค์ ได้เป่าตังค์มาฝากกันดิเข้าใจกัน
หนักไม่โคตรโคตรเรียกตู ของใครน่ะ
มันเลือกเลขงามเราเลือกจิตห้าว่าปิดอะไร
ไปก็ได้ ตัวนี้นะ
ฝากไว้ฝากไว้กับแม่หนึ่งนะ ว่างจะไหวนะ ใบหนึ่ง ใบหนึ่งต้องไหว
<coughs> เดี๋ยว
เบิร์ดใบนี้อันนี้เคยเจอตรงไหน
ไหนหน่อย ไหนหน่อย
สุดก็ต้องไหว
อืม เครื่องเน้น
นี่กินเบิดใบครับ
เลยพี่น้อยนะ นั่งจ้องก่อนที่ไม่เป็นโอนได้ไหมคะ น้องอย่าออกไปข้างนอกนะลูก
ใส่ช้อนข้าวหอม
จะพาดูสีน้ำ นี่นะครับสีน้ำ เหมือนวุ้นเส้นต้มยำเลย <coughs> พอดีผมใส่พริก เยอะ แต่อร่อย ยอด <coughs> เครื่องก็เน้นๆแน่น โอ้ยอเน้นๆ
อืม เบ็ดไปแล้วพี่น้อย ต่อด้วยข้าวมันไก่หนึ่งก้าม
ต่อด้วยข้าวมันไก่นะครับ นี่ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกห้า เพิ่งเอาลอตเตอรี่มาตัว เออ แล้วเพิ่งเก้าสิบสาม
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ ชิมข้าวมันไก่
พูดยังไงกับคนแบบนี้ดีนะ
อืม
เราพามาตรงนี้เดี๋ยวเอา มาตัว
อืม
ข่าวดังเลย
อืม อืม ผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ่าน้องเอ็กซ์ฝากร้านหน่อยครับ เอา
ฝากร้านหน่อยครับข้าวเปียกเส้น เอ็กซ์ ทู อยู่ตัว อำเภอภูเรือครับถนนเส้น เลยหล่มสักครับติดถนนใหญ่
ติดถนนใหญ่นะครับติดข้างตลอ
ฝากเนื้อฝากตัวร้านใหม่ด้วยนะครับ
ครับก็ฝากข้าวเปียกด้วยเนาะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากข้าวเปียกด้วยนะครับ ฝากไว้อุดหนุนน้องชายด้วยนะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็กินหมด อิ่มกันแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็ฝากด้วยนะครับ ร้านน้องชายข้าวเปียกเส้นข้างตลอภูเรือ ติดทางดำสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปร้านไหน รอรอติดตามนะครับ สวัสดีครับ